ทานข้าวต้มซะหน่อยนะคะวันนี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลย
ฉันไม่หิว
ไม่หิวก็ต้องทานค่ะ คุณท่านจะมาเป็นอะไรตอนนี้เพื่อหนีความผิดไม่ได้นะคะ
แกคิดว่าฉันจะอดอาหารตายหรือไง
ไม่ได้หมายความแบบนั้นค่ะ แค่อยากให้คุณท่านกินอิ่มนอนหลับแล้วก็ลุกมาช่วยคุณพริมแก้ปัญหา
นี่แกคงเห็นด้วยกับทุกสิ่งที่ยายพริมพูดสินะ ว่าทุกอย่างมันคือความผิดของฉัน
จันขอนั่งนะคะ เพราะคงต้องพูดยาว คนรุ่นเราเนี่ย โตมากับคำสอนให้เชื่อฟังผู้ใหญ่ เพราะผู้ใหญ่ผ่านชีวิตผ่านประสบการณ์มามาก ก็เลยเอาทุกอย่างที่รู้เนี่ยไปสั่งสอนลูกหลานให้ใช้ชีวิต อย่างที่ผู้ใหญ่เห็นว่าถูกต้อง แต่เด็กรุ่นนี้เขาเกิดในยุคที่กว้างขึ้นเห็นอะไรเยอะขึ้น ไม่ได้แค่ผู้ใหญ่อย่างเราที่เขาจะต้องพึ่งพาบางอย่างเขาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง เจอด้วยตัวเอง
แกจะบอกว่า คำสั่งคำสอนของคนแก่อย่างฉัน มันล้าสมัยใช่ไหม
ถ้ามันมาจากความห่วงใยมันก็ไม่ล้าสมัยหรอกค่ะ คุณท่านเคยได้ยินโครงการคนละครึ่งไหมคะ โครงการนี้เหมาะสำหรับครอบครัวสมัยนี้ค่ะ เอาความคิดของผู้ใหญ่ครึ่งหนึ่งและเด็กยุคใหม่ครึ่งหนึ่ง มาแลกเปลี่ยนเพื่อจะเรียนรู้คุยกันช่วยกันแก้ปัญหา โครงการเราต้องรอดมันก็จะ work ค่ะ
วันนี้แกพูดเยอะมากเลยนะนางจัน
โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบตีกันเอง หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวายนี่แหละนะครอบครัวฉันเอง ก็รักเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของใคร รักต้องมาจากคนสองคนเท่านั้นต้องมาจากหัวใจ ขอสักทีได้มาไม่ต้องบังคับไม่งั้นคงวุ่นวาย Oh my god พอได้เจอเธอฉันก็เริ่มอบอุ่นหัวใจ พอได้รัก